ครับผมสวัสดีครับ นี่พบกันกับผม กบหากินชามตาย Channel ครับ วันนี้พาพี่น้องมา เข้าป่าครับเข้าป่ายิงนกครับ อันนี้ก็เป็น ป่าอยู่หลังหอนะครับ ป่าที่เคยมาตีผึ้งตีหยังครับ อันนี้จะเป็นหนอง ห่างครับ รู้สึกว่า ผักกระชูดมันเริ่มสิ ตายนะครับเห็นไหมครับ มันก็ เริ่มสิแบบ โล่งๆนะครับ บ่ได้มาดนนะครับ มาครับครับ อันนี้นกกระเบานะครับห้อง เบิ่งครับว่าเราสิพ้อนกหยังแหน่ นี่อุปกรณ์เขานะครับเป็น หนังสติ๊กครับนี่ครับใส่ลูกเหล็กครับ ใช้ลูกเหล็กแล้วก็ นี่ครับ หนังสติ๊ก เป็นของ หามาจากบ้านนะครับได้มาจากบ้าน นี่ครับ อันนี้พ่อตาทำให้ครับ กระสุนเขาก็เป็นลูก8 มิลนะครับ นี่ครับกล่อง นี่ครับลูก8 มิล โอเคครับติดตามชมกันครับ ว่าสิคือบ่ ไปครับ ตามชมครับ วันนี้นะครับปลา โอ้นกไก่นาครับ นกไก่นาครับนกไก่นา เห็นเสียงครับ ก็คือวันนี้เขามาดนนะครับ ก็จะมี เริ่มหกนะครับ ทางเขาก็เสียงหก หนูหลายนะครับหนู มีหนูมีทั้งงูครับในทางเขาครับ สิรอดไปนี่นะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ นกเขาออกไปครับ นกเขาเขียวครับ นกเขาเขียวครับพี่น้อง ให้มีนก ตัวดำครับ เห็นไหมพี่น้อง โดดเด้ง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  ไปแล้วครับ เมื่อกี้นกเขาเขียวออกไปครับ น้ำครับน้ำไหล ที่จริงไม่ใส่รอบที่นี่ก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าวันนี้มาใส่ รอบปลา อะไร อาจจะหกนะ นี่นะครับ ร่องน้ำปลา ปลาดุกปลาหยังมันจะเข้ามานี่นะ ปกติละ เข้ามา ทางนี้มันจะเป็นทางต่อเชื่อมคลองครับ แต่ผมก็บ่ได้เข้ามาดนนะ ดนมากเลยแหละ ทางข้ามก็สิเป็นแบบยากๆ เนี่ย ไปครับ ตามแบบนี้ครับ ไปมึงครับ ไปมึง โอ้ นกเขาครับ นกเขาไปแล้ว นกเขาออกอีกแล้ว นี่นกเขาหลายนะครับ ปกติจะมีเขาเขียวครับ มันมาอยู่ในต้นไหน ต้นใน ถังครับ ที่ถัง ได้ยินนกฮ้องครับ นะครับ เสียงนก เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเมืองผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเมืองผึ้งนะครับ หม่องมันเคยอยู่ ปกตินกเขาเขียวมันสิจับอยู่ต้นนี้ครับ ต้นไกลๆ แดดมันส่องไง เดี๋ยวยังบ่เห็น เดี๋ยวผมพาเข้าไปเมืองต้นที่ผึ้งอยู่ครับ ว่ามันสิมาอยู่บ่ปีนี้ ไปกันครับ ไปเมืองต้นผึ้งอยู่นะครับ โอ้ กิ่งหักครับ ปกติมันมาอยู่ต้นนี้นะครับ ปีนี้ต้นหักครับ กิ่งที่มันอยู่มันหักลงมาครับ กิ่งที่มันหักลงมาช่วงฝนมันแฮง แต่บ่ฮู้ว่าปีนี้มันสิมาอยู่บ่นะ มันต้นมันหัก ก็ติดตามชมนะครับ ผมสิพาเลาะไปอีกซีกหนึ่งครับ ปกตินกจับหลายนะครับต้นนี้ แต่มาตอนกลางวันครับ นกเขานกหยังจับหลายครับพี่น้อง โอเคครับ ตามมา ตรงนี้นะครับ ถ้าปักเบ็ดหรือใส่ลอบนี่จะเข้าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าปลามันเข้ามาในป่าได้นะครับ น้ำมันเข้ามาฮอดทางในนะครับ ยามคืนนี่หนูแล่นดีนะครับเนี่ย นั่นฮังมันครับ ฮังหนูครับ อันนี้ฮังหนูครับ ดำๆ ไปครับ ไปครับ เข้าไปจักหน่อย นี่ครับ นกเขาใหญ่ออกไปนะครับเมื่อกี้ โอ้ เสียดายครับ บ่คิดว่ามันสิมีนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับผม ออกมา ทางนี้เป็นบ่อนะ เป็นบ่อร้าง ฝั่งนี้เป็นบ่อร้าง แต่พวกนกเขาเขียวน่าจะบ่อยู่ เพราะว่ามันค่ำนะครับ อันนี้บ่อร้างครับ ปกตินกเป็ดสิลงนะครับ บ่อนี่ ปีนี้บ่แห้งนะครับ ปีนี้น้ำยังเต็มคือเก่า อันนี้ต้นสโนนะครับนี่ ข้างหน้านี่ สโนแบบงาม นกนอนเว็นมักมานอนนะครับ พามาชมป่านะครับวันนี้ อาจจะบ่ได้หยังครับ บรรยากาศเป็นตาซุ่มนะ จริงต่อนก ต่อนกต่อหยังครับเนี่ย บรรยากาศ ที่จริงมันน่าจะมีนกจับอยู่นี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีครับ เพราะว่าเฮามาค่ำนะครับ ที่จริงถ้ามาเช้าๆนี่นกหลายนะครับ แต่ผมมามันบ่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ พามาชมซื่อๆ เห็นนก ปกติแล้วเห็นนกเขาเขียวนะครับ จับเต็ม แต่มื้อนี้บ่มี เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งนะครับผม ก็ถือว่าลมเย็นดีนะครับ พู้น พู้นครับ พู้น พู้น พี่น้อง นกเขาเขียวอยู่พู้น เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ โน่นล่ะครับ ดำๆ พู้น ดำๆ ขาวๆ ครับ ไอ้ซูมเบิ่งคักๆ เนี่ยครับ นกเขาเขียวนะครับ สองสามตัวครับ อยู่ไกลนะครับ บ่ได้ยิงหรอกครับ กะพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆนะครับ มื้อนี้บรรยากาศครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมสิมาแบบมาเช้าๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมว่าในป่านี่มันก็ เห็นไหม อยู่ในเมืองมันก็ยังสมบูรณ์นะครับ มีป่ามีหยัง หรือว่ามีนกมีหยัง ทั้งในกับป่าอีกนะครับ แต่ว่าบ่ได้เข้าไป โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องน้อยๆครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ หากินชามตาย Channel ครับ